มาคุยกันเร็ว ตื่นมา กินนม กินนมเสร็จ ตอนนี้กินนมอิ่มแล้ว มาคุยกัน ออกกำลังกายขา ปั่นจักรยาน ปั่นจักรยาน แล้วก็มาคุยกับแม่ โอเคไหมคะ แล้วค่อยไปอาบน้ำเนาะ โอเคปะคะ วันนี้หนูจะดื้อไหมคะ ดื้อไหม ฮะ หนูจะนอนไหมหนูจะดื้อ แล้วก็ขำหันหน้ามาหาแม่เดี๋ยวนี้ หันหน้ามาหาแม่เดี๋ยวนี้เลย มาคุยกับแม่ก่อนแล้ว ลูกมาคุยกับแม่ก่อน วันนี้แม่ถามว่าวันนี้หนูจะดื้อไหมฮะ ถ้าดื้อแม่ตีได้เปล่า ดื้อเหรอ ตีนะดื้อ เด็กก็ตีนะ โอเคไหม อยากไปเที่ยวยังอ่ะเราอ่ะ อยาก โอ้อยากเหรอ ให้โตอีกหน่อยได้ไหม ได้ไหมคะ อีกสัก ให้หนูถึง4 เดือนก่อนได้ไหมคะ เดี๋ยวแม่พาไปเที่ยวสวนนะไหม หนูยังเด็กอ่ะ หนูก็แบบ เดี๋ยวยุงก็กัดหนู โอเคไหม อันนี้ใคร มันบอก ตัวเองยังไม่รู้เลย <laughs> อันนี้ใครคะ แม่ แม่ แม่ค่ะ แม่ คุณแม่ อันนี้น้องเชอรู้ไหมคะ มาแม่จะสอนให้ อันนี้ปาก จมูก หน้าผาก คิ้ว ตา แก้มคาง ตา หู จมูก จับให้ถูก จับจมูก ตา หู จับไม่จับให้ฉันดู จับไม่จับให้ฉันดู จับจมูก ตา หู หู ตา จมูก โล อยากไปเที่ยวยังปะ ลงไปหาย่ายัง จะอาบน้ำยัง ไหนๆเริ่มจะดุกดิกแล้วดุกดิกแล้ว คุยกับแม่ก่อนสิ จะรีบไป เหนื่อยเหรอ เหนื่อยเหรอคะ นี่ นี่มาออกกำลังกายมา ออกกำลังกายขานะ ปั่นจักรยานบางทีก็ฟังฟังมาฟังแล้วพูด อ่ะนั่งดูอ่ะ หวายดิ้นเดวเดวแล้ว ยิ้ม <laughs> ยิ้มยิ้มยิ้ม